สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่าคลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนมีนาคม สำหรับเดือนมีนาคมนี้ดาวอังคารดาวเสาร์ดาวราหูและดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตร เกษตรสลับเรือนสี่ราศีอีกทั้งดาวศุกร์เป็นดาวอุดมเกณฑ์ดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรและดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคซึ่งส่งผลดีด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนจิตใจของเจ้าชะตามีความสุขสดชื่นเบิกบานร่าเริงไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนมีนาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ หลังวันที่สามมีนาคมไปจนตลอดทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรส่งผลให้ด้านการเงินระยะนี้อยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยจะมั่นคงถาวรเท่าไหร่นักการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างตลอดแต่ก็ยังสามารถใช้สติปัญญาและความสามารถของตนเองแก้ไขสถานการณ์ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โชคลาภด้านการเงินตลอดเดือนนี้มักจะมีอยู่อย่างเสมอๆช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางดังนั้นรายรับรายจ่าย